พูดหยาบไหมปกติแล้วพูดหยาบไหม
อย่าเลยเฮีย
จริงปะเนี่ยไอ้หลินไอ้สัตว์
เออเออไอสารนิกกี้พูด <laughs> แล้วถ้าสมมติมีคนเฮ้ยนิกกี้ตลกว่าแบบเล่นมุกให้ดูหน่อย
จริงเหรอวะ มีเยอะเลยในชีวิตจริงอ่ะผมก็ครับอะไรเงี้ย
เออ
เออ บางคนก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยติดอ่างให้ดูหน่อยดิเฮียตัวจริงไม่ติดอ่างเลยมึงแกล้งติดอ่างปะเนี่ยเยอะ
จริงไหม
เอ้ยไอตัวจริงไม่ติดอ่างเลยมึงแกล้งติดอ่างปะเนี่ยแล้วเป็นไงกูต้องอาให้มึงไง
แกปะที่เป็นเจ้าของเรื่องกลัวไก่อะ
ผมเนี่ยกลัวไก่
ถ้าก้อยใส่ชุดเป็นคอสเพลย์ไก่กลัวไหม
โหจับอุ้มเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อุ้มไก่โชว์น้อง โอ้คุณน่ามีความสุขมากเลยตอนหลินพับเสื้อให้อะ
ระดับนางเอกมาพับให้อะไอ้ก้อยอะกูจะไล่มันออกแล้วนี่ลูกสาวคนใหม่
สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับทางนู้นครับน้อง
ซีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel Nickynachat นะครับรายการ Shareโลมานะครับวันนี้ผมมีนัดกับนางแบบคนหนึ่งที่ผมไปเจอที่ Workpoint
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็น เอฟ ซี ช่องเรา
ครับ
และเป็น เอฟ ซี โกบอยคัทนะครับผมก็เลยจะไปรับเขามาขึ้นรถ
ครับ
นั่นก็คือน้องหลิวมดนดแฮ่น้องหลิวไม่ชนะตะแฮ่น้องลินไอ้เหี้ยเรียกหลิว คิดถึงหลิว คิดถึงหลิว น้องหลินมัชนดโคตรชอบเลยแห่อะไรล่ะแห่อะไรล่ะผมไม่เล่นมุกแล้วเออไม่เล่นมุกแล้วแต่พี่โต้งเอาใจผมหน่อยได้ไหมพี่วันหนึ่งเดี๋ยวนี้ทำทีสามงานสี่งานจะไปถ่ายยังไม่ได้กินข้าวเลยอยากกินเนี่ยไก่ลูกเขยอะ
ไม่มีมันมีแต่ไข่ลูกเขยน้องให้ผมไปหาที่ไหนล่ะ
ไล่ออกดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน
ฮะ ผมไล่คุณออกดีไหม
ไอ้แขนไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ช่วยอะไรคุณต้องรู้จักคุณไม่รู้เหรอตอนนี้ไม่ใช่มีแค่ไข่ลูกเขยแต่ตอนนี้มีเมนูไก่ลูกเขยแล้ว
ฮะ
นี่คือครั้งแรกนะครับที่บอนชอนเนี่ยเขาคิดเมนูบอนชอนไก่ลูกเขย เป็นการเดบิวต์ความอร่อยครั้งแรกในเมืองไทยไปไปสั่งเลยผมอยากกินอะไร
ไก่ลูกเขย
ผมอยากกินอะไร
ไก่ลูกเขย
ผมอยากกินอะไร
ไก่ลูกเขย
รอในรถนะครับครับผมโอ้ยหิวจังเลยอะเมื่อจะมาโต๊ะของเตย
ได้แล้วครับน้องบอนชอนไก่ลูกเข
เฮ้ยนี่
ย ไม่มีมือขอโทษทีครับ
เอ้ยอยู่กันยาว
โอ้
<laughs> นี่นะครับถือเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่จะได้ลองกินบอนชอนไก่ลูกเขยนะครับเรามาเปิดวาร์ปความอร่อยเมนูใหม่สุดเซอร์ไพรส์ในวันนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับอ่าอันนี้เขยเล็กนะครับ Little Bro Little Bro Little Bro นี่นะครับเขยเล็กนะครับ Little Bro นะครับมีปีกบนไก่นะครับสี่ชิ้นบวกกับไข่สองฟองนะครับอ่านี่คือ Little Bro นะครับเขยใหญ่นะครับ Big Bro นะครับมีปีกบนไก่แปดชิ้นกับไข่อีกสี่ฟองมาเดี๋ยวผมจะกินให้ดูโอ้โห ดูดูดูโอ้โหไข่ยังน่ากินนะพี่โต้งดูนะครับโอ้โห ฟองใหญ่มากน่ากินมาเดี๋ยวกินเลย อือ ฟิน อ่ะไข่ไปแล้วนะครับถึงคิวของไก่มั่งครับนี่ดูนะครับโอ้โหเยิ้ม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  อือ อือ อร่อยมาก อืม นี่นะครับคือส่วนผสมนะครับของความอร่อยที่ลงตัวมากฟินมากไก่เนี่ยกรอบนอกฉ่ำในและไข่ลูกเขยนะครับแบบเยิ้มๆนะครับราดด้วยซอสลูกเขยสไตล์บอนชอนเข้มข้นใครอยากกินเมนูนะครับไก่ลูกเขยแบบนิกกี้ไปหาซื้อได้แล้วนะครับที่บอนชอนทุกสาขาและสั่งเดลิเวอรี่ได้ทุกช่องทางครับอีกคำหนึ่ง อืม
น้องครับ
ครับ
พี่ขอเขยเล็กได้ไหมครับ Little Bro
<laughs> จะเอาไปฝากใครฝากเด็กฝึกงานเหรอ
เด็กคาราโอเกะผมไงครับ
ไง
เพิ่งเปิดด้วย
งั้นไปซื้อเพิ่มนะครับไปซื้อได้ที่ไหนพี่โต้งย้ำอีกครั้งหนึ่ง
บอลชนทุกสาขาครับผม
เดลิเวอรี่ก็ได้นะครับสั่งกันเลยโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมให้พี่โต้งเลย
ขอบคุณครับ
นะครับทั้งเขยใหญ่และก็เขยเล็ก
สุดยอด
แต่ว่าเดี๋ยวนิกกี้ขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะพี่โต้ง
ทำไมอะน้องเสื้อตัวนี้ใส่ถ่ายไม่ได้หรอ
อันนี้เสื้อบอลชอน ลูกค้าชอบสีดำสีแดง เก็บไว้ให้เฉพาะบอลชอน
อย่า
อ่ะโอเคเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Shareโลมาครับ วันนี้แขกรับเชิญคนสวยชื่ออะไรนะจ๊ะ
หลินครับ
น้องหลินเป็นใครยังไงครับผมแนะนำหน่อย
คือหลินเป็นนางแบบแล้วก็เป็นนักแสดงค่ะ
เอ่อพี่นิกกี้บอกว่าหนูชอบดูรายการเพื่อนข้างในด้วยเหรอ
ใช่อ่ะ
ทำไมอะครับผม
เหมือนพอเราดูแล้วเราก็ไม่ได้ฟังแค่เขาว่าเราดูแววตาเขาดูอะไรต่างๆบางคนเราก็แบบอ่ะเราก็ดูว่าเขารู้สึกยังไงบ้างวะ
เราเป็นคนจริงจังกับชีวิตปะ
ไม่มีไร้สาระแล้วก็จริงจังไปเลย
อ่าฮะ หนูไม่ได้จริงจังทุกเรื่องอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใครบีบแต่เรียกมาเกิดเรื่องอะไรขึ้นในชีวิตเคยมีอะไรที่แบบเสี่ยงเสี่ยงแบบนี้บ้างไหม ในชีวิตไม่ไม่เคยมี
ไม่มี
แล้ว
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
มันไม่ใช่เรื่องเอาลงมา
อะไรอีก
โอ้
พี่โต้งผมทำรายการอยู่พี่โต้ง ผมทำรายการ
เอาทำไม
เพื่อข้างใน
ทำไม
เพื่อข้างใน
เจอหญิงไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้ยสะดืออีกแล้วสะดืออีกแล้ว
เจอคนสวยไม่ได้
เพื่อข้างในพี่โต้ง
ต้องสวมโทษทีโทษทีโทษที
เฮ้ยกำลังคุยสนุกเลย
เออโทษทีโกบอยไม่ได้เลยเห็นคนสวยต้องมาแย่งเป็นพิธีกรไง เออขอต้อนรับคุณหลินนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำความรู้จักกับคุณเลยนะเพราะผมเจอคุณแค่ครั้งเดียวเองแต่เห็นคุณมานานแล้ว
จริงป่ะ
เออนานแล้วสิผม
เห็นถูกคนหรือเปล่า
โอ้โหผมดูคุณนี่หนังกับพี่ซันนี่
อ่าเฮ้ยดูจริงปะเนี่ย
อ่า มิสเตอร์เฮิร์ต ผมดูมิสเตอร์เฮิร์ตคุณเป็นนางเอกเออแต่คุณเล่นดีนะคุณเล่นหนังดีนะ
ขอบคุณครับ
พูดจริงนี่ผมไม่ได้ตอแหล
นิกกี้
อะไร
แบบอยากฝากช่องอ่ะ
ฝากได้เลยเออคุณฝากได้ดิ
เออเออ
เอฟ ซี หาคือนะครับไปกด sub หลินกันหน่อยนะครับหลินน่ารักอ่ะกด sub ช่องอะไร
ค่ะชื่อช่องว่าหลินปงหลินปิงหลินปุงหรือว่าถ้า search ยากไปก็ search ว่า แอล พี แอล พี แอล พี สามครั้ง
โอ้คุณน่าจะเป็นคนติดแดกนะผมว่าหลินปิงหลินปุงอะอ่ะกด sub ช่องคุณหลินด้วยนะครับ
ไม่อันนี้โฆษณาอยู่
นี่
เออเออ
อ่ะแม่ผมไม่ข้ามโฆษณาผมให้ตังค์คุณ
อ๋อเออเออเออ
อย่ากดข้ามโฆษณานะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณหลินนะครับ
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังก่อนว่าเหมือนช่องเราอ่ะเราทำมาเพราะว่าเราชอบดูคอนเสิร์ตคือจริงๆอ่ะทำเรื่องคอนเสิร์ตเว้ยแล้วก็เรื่องแต่งตัวแต่หลังๆตอนเนี้ยกำลังจะมีคลิปเกี่ยวกับการเป็นนางแบบเหมือนแบบว่าให้ข้อมูลให้ความรู้สำหรับคนที่อยากจะเป็นนางแบบอะไรเงี้ยเออกำลังจะมีนะจ๊ะ
อ่า เออ นางแบบที่คุณชอบคือใครไอดอลคุณคือใคร
ไอดอลเราใช่ไหม
คือใครจ๊ะ
พูดตัวเองได้ปะ
ก็ได้ก็ไม่เป็นไร ไปชื่นชมตัวเองไปไม่เป็นไรโตด้วยตัวกูเองไม่เป็นไร
มีมีมีชื่อคาร่า
คาร่าเดลวิน
ใช่เป็นนางแบบที่ตัวเล็กที่สุดในบรรดานางแบบทั้งหมดอ่ะแล้วก็แต่เขาแม่งโดดเด่นมากเลย
อันนี้ผมไม่ได้ลามกนะจริงไหมหลังเวทีคือนางแบบนายแบบเนี่ยจะรีบเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแบบไม่สนใจอะไรเลยอยากรู้
จริง จริง
เปลี่ยนชุดหลังเวทีเนี่ยเปลี่ยนด้วยกันไหม
คือเขาก็จะแบ่งนางแบบอยู่ฝั่งหนึ่งนายแบบอยู่ฝั่งหนึ่งมันก็จะไม่ได้เห็นกันแบบโจ้งๆขนาดนั้นเออด้วยความมันรีบจริงแกคือตอนที่เดินเข้ามาบางคนแม่งแบบปลดกระดุมได้ปลดกระดุมไปแล้วอะเพราะว่ามันต้องรีบเปลี่ยนแล้วไปแบบซ่อมหน้าซ่อมผม
อืม ขนาดนั้นเออ เออเอออย่างเช่นทรงคุณอันเนี้ยอันนี้คือทรงอะไรครับคุณลิน
เออ
<laughs> อันนี้คือทรงอะไรครับคุณลินครับ
เราทำสีผมเว้ยแล้วตอนแรกอะผมบ๊อบตรงแล้วมันไม่เห็นอยากตัดทรงนี้อยู่แล้วก็เลยผสมกัน
เออ อ่า อ่าอ่า สเปคหนุ่มเป็นยังไงสเปคผู้ชาย
สเปคหนุ่มเหรอ
อ่ะเริ่มจากเด็กๆก่อนอยากรู้ว่าตอนเด็กๆสเปคเป็นยังไงครับ
ชอบผู้ชายสูงกว่าแล้วต้องแบบขาวหล่อหน่อย
อ่าตีไม่หรือเข้มได้หรืออะไร
ชอบคนที่ยิ้มแล้วแบบมีเสน่ห์
ยิ้มว่าน่ารักอ่ะ
ใช่เพราะผู้ชายจะไม่ค่อยยิ้มนึกออกว่าถ้ายิ้มน่ารักจะได้พิจารณาพิเศษ
อ่า เออนี่คือตอนเด็กๆแล้วเปลี่ยนความคิดเพราะอะไรอ่ะ
เออใช่ เหมือนตอนเด็กอะพอเราคบไปชอบไม่ชอบก็เลิกกันง่ายๆไงพอโตขึ้นมาแบบแม่งเสียเวลาฟรีอะเออแม่งเสียเวลานึกออกปะ
อืมอืม เริ่มแก่ขึ้นแล้วด้วย ยี่สิบแปดแล้วด้วยเรายังใช้ชีวิตได้อีกนานเออเออเออแล้วแล้วตอนนี้สเปคคุณเป็นยังไง
ไอ เออคิดอย่างนี้ดีกว่า hobby เหมือนกันเช่นแบบชอบฟังเพลงอ่ะต้องมึงต้องชอบไปคอนเสิร์ตแล้ว
ครบ เออ ผู้ชายนะครับถ้าเกิดจะคุยกับเขาได้นะครับ hobby ต้องคล้ายๆกันนะครับชอบดูคอนเสิร์ตฟังเพลงเพลงอะไร
ชอบดูหนัง
ชอบดูหนังคนจีบคุณเยอะไหมคุณลินอ่ะผมถามตรงเลย
ไม่ค่อยอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เหมือนคนเข้าถึงเรายากมั้งแล้วเหมือนบางทีพอมาจีบเราก็รู้ตรงแล้วเขาไม่น่าจะเข้ากับเราได้หรือแบบบางทีเขาจะชอบความเป็นนางแบบแต่ไม่ได้ชอบความเป็นเราอย่างเงี้ยเขาไม่เก็ตว่าเราจะแบบพูดจาหยาบคายแบบ
อ่า พูดหยาบไหมปกติแล้วพูดหยาบไหม
อย่าเลยเหี้ย
จริงปะเนี่ยไอ้ลินนี่สัตว์
เออเออไอสารนิกกี้พูด <laughs> เออแต่ไม่มีโอกาสไปพูดออกสื่อที่ไหนไง
จริงเหรอวะ เฮ้ยพูดดีมันว่ะปกติถ้าไม่มีกล้องคุณพูดไง
สมมติบ่นบ่นเรื่องไอ้เหี้ยแม่งมีคนมาจีบกูแม่ง
ใครวะใครมาจีบมึงวะหลิน
ไม่รู้ไอ้สัตว์มาแม่งนึกว่ากูจะแบบน่าน่ารักสวยๆเห็นกูพูดไปแม่งอึ้งเลยไอ้เหี้ย
เออ ทำไมมึงพูดอะไรกับแม่งวะ
กูก็พูดอย่างเงี้ยแม่งแบบเหมือนแม่งคาดหวังให้กูน่ารักอ่ะ
เออ
เออแต่กูก็เป็นอย่างเงี้ย
ผมอยากรู้แต่จะจีบคุณอ่ะมันต้องยังไงคุณหลิน
มันก็ต้องแบบเป็นงานหน่อยเนกอะปะเข้ามาแบบให้เราไม่รู้สึกแบบ
เออเออ
awkward
อ่าอ่าอ่า
เออ ผมอยากรู้เรื่องนึงเว้ย
อะไรอ๋อคุณเห็นตัวว่าผมอะปกติ
ใช่ใช่ใช่อย่างคุณเป็นคนตลกเนี่ยถ้าแบบไม่อยู่ในกล้องคุณตลกปะ
ไม่ผมเงียบผมไม่ตลกเลย
แต่ไม่ถึงขั้นซีเรียสใช่ปะ
ก็ไม่ซีเรียสแต่ว่าผมไม่ค่อยคุยกับใครอะผมกลัวเขาไม่อยากคุยกับผมไง
แล้วถ้าสมมติมีคนเฮ้ยนิกกี้ตลกว่าแบบเล่นมุกให้ดูหน่อย
มีเยอะเลยในชีวิตจริงอะผมก็ครับอะไรเงี้ย
เอออา
เออ่ บางคนก็เดินมาแบบว่าเฮ้ยติดอ่างให้ดูหน่อยดิเฮียตัวจริงไม่เห็นติดอ่างเลยมึงแกล้งติดอ่างปะเนี่ยเยอะ
จริงไหม
เอ้ยไอตัวจริงไม่เห็นติดอ่างเลยมึงแกล้งติดอ่างปะเนี่ยแล้วเป็นยังไงกูต้องอาให้มึงไง ผมว่าครับครับ
แกปะที่เป็นเจ้าของเรื่องกลัวไก่อะ
ผมเนี่ยกลัวไก่
ถ้าก้อยใส่ชุดเป็นคอสเพลย์ไก่กลัวไหม
โหจับอุ้มเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อุ้มไก่โชว์น้อง คุณมีกลัวอะไรปะล่ะ
ก็กลัวตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลัวแบบ
คือแต่ก่อนไม่กลัวเว้ยดูเดี๋ยวพี่โน้ตพี่โน้ตบอกว่ากลัวอะไรเราต้องเผชิญหน้าใช่ป่ะกูก็เอานี่เลยกูก็ไปยืนข้างประตูเลยตรงตรงนี้มีชัวร์กูก็ยืน
อ่า เออ เออคุณแบบมึงกูเนี่ยหว่ามาสไตล์คุณอะแล้วไงมึงไง
เออ ก็ยืนใช่ป่ะกูยืนปุ๊บมามึงมาเดี๋ยวกูกูจะเผชิญความกลัว
เออ
ไอ้สัตว์หลังจากนั้นกลัวกว่าเดิมพอกูยืนจ้องแม่งปุ๊บเหมือนกูเห็นรายละเอียดไง
อ่า
เชี่ยตัว
เห็นหน้ามันเห็นสีมันอะไรเงี้ยนะ
ตัวแม่งเหี้ยมากเลยสี
แม่ไม่ไม่กลัวขอโทษทีขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวก็ต่อยนะ
ขอโทษ เออ
ตกใจแล้วต่อยนะ
เอาตกใจแล้วต่อยอ่ะ
อืม
ผมชอบผู้หญิงต่อยผม
อ่า
เออจริงๆผมชอบนะกระโดดตบหัวไงสะใจใช่ไหมผมซาดิสไง
อย่าง
เออดึงหัวเออดึงหัวผมดิผมมีความความสุขนะ
อ่า
อ่าสมมติวันนี้คือกูจะเป็นผู้ชายที่แบบว่าจีบมึงงี้จะเป็นตัวนะ
จับได้จับได้
เออผมว่าผมกับคุณนะเข้ากันไม่ได้
ทำไมวะ
สำหรับผมนะผมไม่ชอบผู้หญิงพูดหยาบ
จริงปะ
เออ
แต่ว่าถ้าโมโหจะไม่หยาบนะ
เหรอ
ยิ่งโมโหคือไม่มีคำหยาบมาสักคำถ้ากูโมโหกูจะไม่พูดหยาบ
พูดดีแต่ถ้าอารมณ์ดีพูดหยาบ
พูดดี อารมณ์ดีพูดหยาบ
เฮียหนักแล้ว
จริงก็สนิทไงแบบจริงใจไง
กูคุยกับใครเนี่ย เออเออเออแต่ถ้าเป็นแฟนกับคุณพูดหยาบกันได้
เออ แต่แต่ไม่ได้พูดหยาบตลอดเวลากูมึงนะพูดหยาบแบบ
แต่แฟนคุณอ้อนไหมอ่ะ
อ้อน
คุณพูดไงถ้าเป็นแฟนคุณคุณอ้อนไง ผมอยากรู้ว่าถ้าผมอยากเป็นผู้ชายที่คุณชอบเนี่ยต้องแต่งตัวไงแนวแนวอยากแนวแนว
ได้
คุณจัดให้ผมเลยนะ
จัดให้
คุณพาผมกับ เอฟ ซี มาอยู่ที่ไหนคุณหลินตอนนี้
ตอนนี้พามาอยู่ที่ร้านบูวาย
งั้นวันนี้เดี๋ยวคุณพาผมมาจับแต่งตัวนะแล้วก็ถ่ายรูปเท่ๆแบบสไตล์คุณน่ะผมอยากรู้ว่าแบบแนวแนวเป็นไง
ได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนนิกกี้ให้เป็นเด็กแนว นี
เออ่ได้เป็นผู้ชายสไตล์ที่เขาชอบ
<laughs>
ไปไปหลินนำไป
มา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 
ไปเดี๋ยวคุณหลินจะจับผมแต่งตัวเป็นสไตล์แบบว่าผู้ชายแนวแนว
ต้องเริ่มหาจากกางเกงก่อน กางเกงที่ใส่แล้วดูดีคือกางเกงเอวสูง เอวเอวเท่าไหร่
สามสอง
สามสอง ผมจะให้คุณเป็นแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยแล้วกันวันนี้
อ่า อ่าได้
อ่ะ อันเนี้ย
อ่ามาผมต้องใส่เสื้อตัวไหน
อ่ะเนี่ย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 
อ่านี่นะ
แล้วก็ใส่นี่ทับ
เฮ้ย
แต่ต้องใส่ทับใน
ผมไม่เคยแต่งอย่างนี้เลยหลิน
คือเทคนิคมันจะดูดีง่ายมาก ถ้าเราใส่แบบเสื้อยืดข้างในคอกลมใช่ป่ะ แล้วใส่ทับอ่ะ
ครับ
มันจะดูแบบเรามีลีลา
อืม เอาโกบอยด้วย
เอาที่เธอ
ไม่โกบอยผู้ใหญ่แต่งวินเทจเท่ไหมโกบอยมานี่มันมานี่อ่ะ
ได้ จริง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 
มาเลย
เละมากเอวเอวสามสิบสี่
ได้โกบอยเอวเท่าไหร่คะ มีกางเกงเอวสูงเบอร์สามสี่ไหมคะ
เอวสูงด้วย
เอวสูงโอ้โหเท่กันเลยว่ะ งั้นเดี๋ยวรอโกบอยก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้คุณหลินจับแบบโพสท่าอะไรเงี้ยถ่ายรูปใส่ในแบบนะ
ได้ ได้
โอเค เอวสามหกยังใส่ไม่ได้เลยอะโกบอย ต้องใส่ยังไงครับใส่ยัดเข้าไป
อยากจะไหวแล้วสงสารกางเกงอ่ะ
หืม ไม่ได้เดี๋ยวกางเกงขาดอะ
เออ
เดี๋ยวซื้อลูกชาย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ไม่
ผมครับ
ลูกกูลูกแท้
ต้องเปลี่ยน
ถ้าซื้อซื้อหน่อยซื้อหน่อยนั่นกางเกงตัวนะคุณหลินคุณอยากได้อะไรโกบอยซื้อให้ตัวนึง
ๆสำหรับคุณนะได้แล้ว ได้น้อง
เออไปเลือกมาตัวนึงไปเดี๋ยวโกบอยซื้อให้ไปเลือกมาหลินเลือกมา
โทษนะโทษนะเวลาแบบ
เอ้ยอะไรอย่างนี้ดิวะ
ชอบน่ารักเลือกมามึงอย่ารู้เยอะเลือกแพงนะหลินนะ กองกลางกูก็ต้องหารนะ อ่าโกบอยครับมาเสื้อคลุมโอ้โกบอยคุณก็เท่นะแบบคนญี่ปุ่นที่แบบเท่ๆที่มีสไตล์อ่ะ
เหรอ
เออโอ้คุณน่ามีความสุขมากเลยตอนหลินพับเสื้อให้อ่ะ
ระดับนางเอกเอามาพับให้อ่ะไอ้ก้อยอ่ะกูจะไล่มันออกแล้วนี่ลูกสาวคนใหม่
ถ้าถ้าหลังกล้องก็พูดอย่างนี้ไม่ว่ากันเลยแต่นี่มีหลักฐานอยู่
อ๋อโทษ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 
เออ
หยอกหยอกหยอก เอฟ ซี แม่งเล่นกูอีก
<laughs> ต้องบอกนะครับว่าหลินตั้งใจมากครับนี่นี่น่าจะเป็น
ไม่ได้ แม่งเดี๋ยว
Shareโลมาที่ถ่ายนานที่สุดละ
เป็นคนที่จริงจังมากเลยนะน้องหลินนะ
เดี๋ยวแม่งเสียชื่อไม่ได้ไม่ได้
เออชุดลายทหารคนก็แต่งไงให้น่ารักกับผมยากนะ
เลอะเลอะเลอะ
เลิกไหมครับช่วยเช็ดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากเพื่อน
ให้เลือกได้ไหม
คุณเลือกเลยใส่ถ่ายเลยอ่า
คุณเลือกให้ให้มันเป็นหลักฐาน
ให้ในหลักฐานให้ เอฟ ซี รู้
ว่า
ว่าพวกกูบ้าผู้หญิง
มึงตัวเดียว
นี่ก็ได้น่ารักดี
อ่าได้นี่เสื้อนี้
บอยหวั่นไหวมาก
อ่านี่เอาเอาเอา
อืม ใส่เลยเหรอเอาเลยเหรอ
อ่าใส่เลยใส่เลยถ่ายรูปกันมาเออเอามาแล้วโอ้โหเท่เลย
โอเค
น่ารักเนอะ
น่ารักมากอ๋อคุณชอบเสื้อสไตล์นี้ใช่ป่ะ
ใช่
มีเยอะผมมีเยอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนนะ
ไอ้นี่ไอ้ทองหล่อเดี๋ยวว่ากัน <laughs> เราเดินมาด้านหน้าร้านมันเขียนว่า flashback หนึ่งร้อยบาทอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเนี่ยอันนี้
คืออันเนี้ยมันเป็นตู้สติกเกอร์ถ่ายรูปเหมือนแบบพวกตู้วินเทจอะ
อ่า
ที่เราจ่ายร้อยบาทแล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบเนี้ยรูปขาวดำ
ได้กี่รูปร้อยบาทได้กี่รูป
ได้สามถึงสี่รูปแล้ว
อ่ามาดิเดี๋ยวถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้แจกให้คนดูด้วยเออมา
ได้ได้
ไอ้เหี้ยกูร้อนจากอะไรวะเนี่ย
เอาล้อจากผัวกูนี่แหละ
ได้ได้
<laughs> กู
หนึ่งสองสาม
อ่ามาเดี๋ยวรูปออกมานี่คือสามรูปนะครับเดี๋ยวเราจะแจกด้วยนะครับเราขอแจกหนึ่งอันพอเพราะว่าผมเก็บไว้ขอเก็บไว้ด้วย <laughs> เก็บไว้สามรูปนิกกี้รูปหนึ่งหลินรูปหนึ่งแล้วก็แฟนคลับรูปหนึ่ง
ครับ ไม่ได้ไปได้กี่รูป อ่าแฟนคลับนะครับกติกาง่ายมากเข้าไปกด subscribe ของน้องหลิน
อ่า
ใช่แล้วหลินปงหลินปิงหลินปุ้ง
ไปกดติดตาม
โอ้โหเข้าไปกด sub เขา
ครับ
แล้วก็คอมเมนต์มานะในคลิปนี้นะถ้าคุณหลินเป็นแฟนคุณคุณจะเรียกเขาว่าเป็นสัตว์อะไร
ครับ อ่า
ไม่ไม่เอาแบบเรียกไอสัตว์อย่างนี้ไม่ได้
อ่า อ่าสัตว์อะไรเพราะอะไร เออ
เดี๋ยวให้ลินเข้าไปเลือกเลย
ไอหมาเพราะว่าไอเฮียเพราะว่าอะไร
อ่า
เออ
เออ
เฮียนี่ของอินโด
เพราะเขาชอบคนพูดหยาบเออเขาชอบคน
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ใช่พูด
พูดหยาบ
ไม่ขนาดนั้น
หยา ไม่ขนาดนั้น
อะไรติดปากมึงอะกาแฟกาแฟ
เอ้ยเหรอ
ยังไม่หายเลยเนี่ย
เอาหลินลองดูดิคุณนะเออ
นี่ตรงไหน โอ้
มันไม่ออกอ่ะมันแบบมันต้องเลียหมายถึงแกต้องเลียมันแห้ง
โอ้ยแกต้องเลียแกต้องเลียแกต้อง
หลินหลินต้องหนูแล้วล่ะ
เอางี้วันนี้ขอบคุณคุณเอ็นดูรูปลูกก่อนอ่ารูปคุณลินเซ็นให้เอาผมเซ็นกบอยเซ็นให้
นี่ เอางี้ อย่าลืมอย่าลืม
ครับผม
subscribe ด้วยถ้าแบบถึงเท่าไหร่อ่ะให้ดมจักแล้วมะ
ขอดมขอดมก่อน
เอามะ
โอ้โหลูกลูกพ่อ
เฮ้ย
ตอนนี้คน sub หนูเท่าไหร่แล้ว
คน sub หนูหมื่นเจ็ดเองค่ะ
หนูอยากได้กี่ sub
หนูอยากได้สักสี่หมื่นนะคะ
สี่หมื่น sub เอา ไหวหน่อยไปตามหน่อย
เท่าไหร่
ข้างนี้สี่หมื่น
ไอ้ข้างเนี่ยสี่หมื่น
ข้างนี้หกหมื่นอะลดให้
โอ้ถ้าหกหมื่นนี่คือได้สองข้าง
เอางี้กูโอนเงินได้ไหมหกหมื่น แล้วกูทำเลยได้ไหม
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนไง
โอเคโอเคได้อ่ามีข้อแลกเปลี่ยน เอฟ ซี ไหว้หน่อยแต่ไม่มีอะไรนี่เพื่อนกัน
เหมือนกัน
แต่น่ารักเพื่อนกันแต่น่ารักนะครับ
น่ารัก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 
ไปกด sub นะไหว้เลยนะครับกด sub แอล พี แอล พี แอล พี ให้ถึง สี่หมื่น sub นะ
อ่า
นะครับ หกหมื่นสองข้าง
เออ
สี่หมื่นหนึ่งข้างโอ้ยแล้วถ้าแสนนึงละมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ
เอางี้แสน sub เมื่อไหร่คุณไปเอาเสื้อที่ห้องผมได้ไหม ผมมีเสื้อไอ้เสื้อวงอะ วินเทจอะถ้าแสน
โอ้
sub เมื่อไหร่อะแต่ถ่าย
โห
YouTube ถ่าย YouTube
แต่ยูทูบไม่มีอะไร
อ๋อโอเคโอเค
อ่าอ่าโอเคนะครับเลอะเสื้อเลยเลอะ เลอะมาเลยเช็ดให้เลอะ
นี่อืม
เฮ้ยเลอะไม่ต้องลอกลิ้น
จบจบจบ
เฮ้ย เก็บไปเก็บไปไม่ให้กูเอากูเอา
อุ้ย